นี่นะครับก็เป็น พัสดุของผม สั่งมาจาก Shopee นะครับ ก็ แกะคนเดียวครับ ไม่มีใครช่วยถ่าย ก็ มาดูนะครับของ ส่งมาเร็วมากๆเลยนะครับ ของก็มาถึงเร็ว ของนี้มาถึงเร็วนะครับก็ สั่งไป เมื่อก่อนมาถึงเมื่อวาน ของ ร้านนี้สุดยอดนะครับเดี๋ยว ทำให้นะครับ แต่ Lazada เขาบอกให้รอแบบใจเย็น นะครับ ก็ ร้าน Lazada นี่เขาบอกว่าติดโควิดใจเย็น ต้องรออย่างใจเย็นว่างั้นครับ สงสัยเขามาส่งเองไม่ใช่คนส่งมาส่ง เขาถึงบอกรออย่างใจเย็น นะครับ ครับก็ แกะแล้วนะครับ ออกมานะ ครับ ก็ห่อแบบดีอะครับ นะ นี่ก็เป็น ชิ้นส่วนที่แถมนะครับนะ แถมมานะครับ เป็นตัวแกะแล้วก็ เป็นกาว นะครับ B7000 3 มิลลิกรัม โอเคครับของแถมก็ นะครับร้านครับร้านโอ้โห แต่ว่ามันก็ไม่ชัดนะครับ ร้านไหน ร้านเซ็นเตอร์ ไอทียินดีให้บริการ หากสินค้ามีปัญหาตรงไหนแจ้งทางร้านได้ครับ ทางร้านยินดีให้บริการแก้ไขครับ หากไม่ติดขัดตรงไหนขอ5 ดาวนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณมากที่ส่งของได้รวดเร็วทันใจ ครับก็ เดี๋ยวนะครับผมจะ ต่อไปแป๊บหนึ่งผมจะแกะออกมาก่อนเพราะว่าไม่มีมือ นี่ก็เป็นร้านนะครับ สั่งโอนส่งแต่ของผมนี่ ส่งก่อนค่อยจ่ายนะครับ ของมาถึงก่อน จากร้าน shopee ครับ ใช้มือเดียวก็ได้ทำแบบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ของเขา ร้านนี้ก็ เห็นมีคนให้ เครดิตเยอะก็เลยมั่นใจนิดนึงครับ พอจะเห็นลางๆแล้วครับ ก็เป็นจอนะครับ จอ ซัมซุงนะครับแป๊บนึงครับ ขอแกะจอแป๊บนึง ว่าจอมันจะเป็นยังไง โอเคครับ ของแถมก็มีอีกนะครับ นี่ก็จะเป็นจอของเขานะครับ จอ หน้าฟิล์มก็มีรอยขีดข่วน ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ต้องดูก่อนว่าครับว่าสภาพมัน จะเป็นยังไงนะครับ คงไม่ผ่านการใช้งานนะ ครับก็ แถมมาก็มีฟิล์มนะครับ ก็มีฟิล์มแถมมาด้วยนะครับ แต่จอนี่ เห็นเลยนะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับว่า รอยขีดข่วนเยอะ เยอะมากครับ ครับ แต่ ไม่รู้เป็นที่ตรงไหนนะครับ ครับก็ เดี๋ยว test จอจะถ่ายอีกทีนะครับ สวัสดีครับ